Variety Show.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่รายการ The Variety Show ค่ะ รายการ The Variety Show ในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเทปพิเศษค่ะ เพราะเราจะรวบรวมเรื่องราวทั้งหมดของรายการ The Variety Show ตลอด 1 ปี ถือว่าเทปนี้จะเป็นของขวัญให้คุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ ว่ารายการวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นรายการที่น่ารักมากนะครับ
สาธุขอบคุณค่ะ
มี คุณลูกเป็นพิธีกรเป็นช่างแต่งหน้า
Messenger
เป็นพนักงาน
ประสานงาน
ตกแต่งฉากด้วยครับเมื่อกี้นี้มีคุณแม่เป็นโปรดิวเซอร์เป็นช่างภาพใช่ไหม
ทำทุกอย่าง ค่ะ ค่ะอุตสาหกรรมในครัวเรือนค่ะรายการนี้
มีคุณพ่อเป็น PR นะฮะ
คุณพ่อเป็นฝ่ายดูแลการผลิตค่ะ
<laughs>
ดูอย่างเดียว <laughs> ดู ค่ะทีนี้คงจะต้องมาเข้าเกี่ยวกับเรื่องราวของป๋าเต้นิดนึงค่ะตอนนี้ป๋าเต้เห็นแบบทำหลายอย่างมากเลย
ได้ครับ ตอนนี้จริงๆหลักๆแล้วก็มีอยู่2อย่างครับ
ใช่ไหมคะ
คือทำงานอยู่ที่บริษัทแกรมมี่นะฮะ
ค่ะ
งานส่วนหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาของบริษัทเอทามมีเดียก็ทำเรื่องรายการวิทยุนะครับก็มีคลื่น Hot Wave Green Wave
ค่ะ
EFM แฉแต่เช้าอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ Chill FM แล้วรวมไปถึง Green Channel เป็นเคเบิลทีวีนะฮะ
อื
ส่วนอีกงานหนึ่งก็คือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเกเรนะฮะ
ม บริษัทเกเร
เกเรครับ
ทำไมป๋าเต้ถึงอยู่ดีๆถึงมาจัดงาน Fat แบบงานใหญ่ๆ Big Mountain อย่างเงี้ยคะเพราะว่าจุดกำเนิดตอนเด็กๆจากหนังสือเล่มนี้ป่ะคะ ขนมเตยอาดิว
ผมค่อนข้างโชคดีครับที่เกิดมาในครอบครัวที่เหมือนกับเขาสร้างสภาพแวดล้อมให้เรา สนุกที่จะทำงานกับคนเยอะๆฮะ
ค่ะ
อยู่กับงานวิทยุเริ่มออกมาทำงานเบื้องหลังแล้วในสุดก็ ขยายมาทำงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารมวลชน
อื
มาจนถึงทุกวันนี้
มพูดง่ายๆว่าป๋าเต้มีครอบครัวที่แบบดีแล้วหล่อหลอมให้ป๋าเต้แบบชอบอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ รู้สึกผมโชคดีมากที่มีครอบครัวแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ทุกวันนี้ก็เหมือนกับได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักป๋าเต้อยากจะบอกอะไรกับน้องๆมากค่ะในฐานะที่เขาแบบชื่นชอบบอกว่าเอ้ยเราเจ๋งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะฮะคือเราก็ดีใจฮะถ้าเกิดสมมุติว่าสิ่งที่เราทำ มันทำให้มันเป็นแรงบันดาลใจหรือว่า มันทำให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตของคนอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะหนุ่มเต้อยากให้ป๋าเต้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็ จริงๆแล้วแค่เลือกเปิดมาช่องนี้แล้วก็ติดตามชมรายการนี้อยู่ก็ถือได้ว่าเป็นคุณผู้ชมที่มีรสนิยมที่ดีนะครับ
โอ้โห
<laughs> อย่างน้อยก็เลือกดู
พูดถูกใจมากค่ะ
อย่างน้อยก็เลือกดูรายการนี้อยู่ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ ติดตามชมมาแล้วก็ จริงๆมันจะย้อนกลับไปเรื่องแรกที่ผมพูดนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราทำ เราดูให้แน่ใจว่ามันคือสิ่งที่เราชอบมันคือสิ่งที่เราถนัดจริงๆครับ เราอาจจะบอกว่าเวลูนี่แต่ฟุตบอลเก่งมากนะฮะโน้ตอุดม ทอล์กโชว์เก่งมาก แต่ไม่แน่นะมันก็มีอะไรหลายอย่างที่เวย์น รูนี่แข่งกับเราไม่ได้นะครับเวย์น รูนี่เล่นหมากรุกกับผมผมมั่นใจว่าผมชนะนะ
อ่า
โน้ตอุดม เก่งหลายอย่างเลย โน้ตอุดมร้องเพลงแข่งกับผมผมพอสู้ได้นะฮะ
อื ม
ดังนั้นเนี่ย จึง จะเห็นได้ว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้แค่มองให้ชัดเจนว่าในสุดแล้วเราเหมาะที่จะทำอะไรเราถนัดที่จะทำอะไรแล้วมุ่งมั่นเต็มที่กับมันในสิ่งนั้นความสำเร็จมันก็จะอยู่ไม่ไกลครับ
ขอบคุณป๋าเต้มากค่ะ
ดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหนำเตยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็คงจะได้ข้อคิดดีๆจากป๋าเต้ยุทธนาบุญอ้อมของเราไปหนำเตยว่าเยอะมากๆเลยอะค่ะวันนี้หนำเตยมีความรู้สึกว่าวันนี้หนำเตยคุ้มค่ากับชีวิตการเป็นพิธีกรมากนะคะเพราะว่าหนำเตยไม่ใช่แค่มานั่งฟังอะค่ะแต่เหมือนกับป๋าเต้กำลังสอนอะไรให้หนำเตยแล้วก็สอนอะไรให้กับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ได้หลายๆอย่างนะคะ
ก็จะเป่าตั้งนานแล้ว
เพราะมากเลยค่ะ
ทีนี้อาจารย์เนี่ยรู้ว่าราหูนี่มีฤทธิ์ถึงกษัตริย์เขมรพระเจ้าชัยวรมันสร้างแหวนเทพราหูไว้ให้กษัตริย์อำมาตย์หรือแม้กระทั่งนางอันเป็นที่รักนะหรือนางอัปสรเนี่ยปรากฏอาจารย์ก็สร้างแหวนเทพพระราหูเนี่ยไว้ประจำตัว
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้บอกตรงๆเลยว่าสร้างครั้งแรกเนี่ยสร้างพันวงนะแล้วก็ให้เข้าไปซักเอาเนื้อชนวนที่เหลือจากการหล่อพระที่สร้างพระสร้างพระกิ่งเนี่ยเอาไปสร้างปรากฏว่า
ค่ะ
เขาให้บูชาคือร้านอู่ทองเนี่ยให้ที่อยู่ตรงร้านบงรับตรงบางลำพูเนี่ยเดี๋ยววันไหนไปเยี่ยมชมร้านเขานะเขามีของสวยๆนั่นเลยนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เขาให้เช่าบูชาไปหมดเลยโดยที่แทบไม่มีกำไรตอนนั้นให้เช่าองค์ละ1,000 บาทองค์ละ1,000 บาทต่อมาอาจารย์ก็เห็นว่า ทำแหวนราหูทรงครุฑเนี่ยเป็นของเขมร
อืม
เปลี่ยนทำของไทยดีกว่าให้มีราหูสีหน้าเขมรเขามีสองหน้า
ค่ะ
แล้วก็มีครุฑมีนาคเป็นของเรา
อ่าค่ะ
ปรากฏว่าทำเสร็จก็เกิดความโลภบอกยอมรับนะ ถ้าให้เช่าวงละ 3,000 ก็มีกำไรถึงวงละ1,000 กว่าบาท เอางี้แล้วกัน
อืม
ลงทุนสร้างเลย ลงทุนสร้าง10,000 วงเพื่อเสกตอนราหูย้ายอ่ะแต่ในระหว่างที่เราสร้างไปแล้วเอาชนวนหล่อพระใส่ไปแล้วเอาทองคำเงินใส่ไปแล้วเราฝัน มึงจะสร้างกูขายหากินหรือกูเป็นครูบาอาจารย์ที่มึงเคารพบูชาอยู่ไม่ใช่หรือ หยุดเลยวันรุ่นบอกพี่ชาติเจ้าของร้านอู่ทองผมยกให้พี่หมดเลยว่ะผมไม่เอาแล้ว ผมถือว่าผมทำบุญ นี่เล่าความจริงฟังผมขอพี่ชาติสัก200วงไว้แจกให้คนรักชอบใครชอบพอกันได้ไหมได้ ก็จึงเป็นที่มาของแหวนราหูทรงครุฑที่นิ้ว
ค่ะ
และแหวนราหูทรงครุฑเนื้อนวโลหะที่มีทองคำเงินและก็เนื้อหล่อพระกิ่งเนี่ย
ค่ะ
อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครใส่ไว้ราหูก็กินทุกทิศไงกินแก้วแหวนเงินทองพระอาทิตย์พระจันทร์ยังแพ้ราหูอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
พระอาทิตย์คือทองคำจันทร์คือเงินตราพระใครมีไว้จะร่ำรวยมีเดชมีอำนาจเมื่อเจอ น้ำเตยก็ดีเลยจะได้มอบให้แต่ว่าอย่ามาขออาจารย์อีกแล้วนะหมายถึงคนอื่นๆนะเพราะว่าต้องไปที่ร้านอู่ทองตรงบางลำพูเขาให้เช่าบูชาวงละ
อ่าค่ะ
2,999 อาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่ได้คิดขายเพราะว่าฝันว่าราหูแม่บอกว่าอย่าขายกินเพราะเป็นครูบาอาจารย์ตัว
อืม
นั้นก็ขอมอบแหวนนี้ไว้คุ้มครองขอให้ร่ำรวยมีโชคลาภนะจากนี้เป็นต้นไปแหวนนี้อยู่ที่นิ้วน้ำเตยจะไปแห่งหนตำบลใดแคล้วคลาดปลอดภัยเงินทองไหลมาเทมาและชาติติเพียง
สาธุขอบพระคุณค่ะ
เอ๊ะลองใส่ที่ใส่ได้ไหมเนี่ย
ไม่เอา
ทำรายการทุกครั้งแฟนรายการเห็นก็ขอให้โชคดีไปด้วยนะ
ใส่ได้สิ ค่ะ
อันเนี้ยปะทุง
เย้ขอบคุณค่ะ
หน้าหนาวนี้หนำเตยขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่าน ร่วมกิจกรรมพิเศษ Variety on Tour กับทริปท่องเที่ยวภูเรือเชียงคาน 3 วัน 2 คืน ชมความงดงามของทะเลหมอก ดอกไม้นานาพันธุ์ช็อปชวนชิมอาหารอร่อยที่แก่งคุดคู้ ชมธรรมชาติริมแม่น้ำโขง เล่นกิจกรรมรอบกองไฟ และร่วมเป็นพิธีกรคู่กับหนามเตย กิจกรรมดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ค้นหารายการ The Variety Show หรือโทร 0891866888 นะคะ โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล
Variety Show
ดีครับท่านผู้ชมคุณหนำเตย
เป็นไงบ้างคะพี่
ก็เย็น อบอุ่นดี
อบอุ่นดีตอนนี้ร้อนๆนิดนึงนะคะ
อบอุ่น อบอุ่นด้วยบรรยากาศแต่เย็นด้วยใจ
อือหือ
อยู่รอบๆสิ่งที่เย็นๆครับรู้สึกว่าสังคมมันเอียงไปทาง เรื่องของ ความบันเทิงที่มันเป็นเรื่องความสนุกสนานมากเกินไปจริงๆความบันเทิงมันมีอีกมุมหนึ่งก็เรียกสาระบันเทิง
อืม ค่ะ อ่าใช่
แล้วผมมั่นใจว่าในอนาคตจะเป็นเทรนด์ที่คนต้องหันมาสนใจ แล้ว
อืม
ครีเอทีฟจริงๆแล้วมันต้องเป็นสาระบันเทิงคือมันต้องทำสาระทำสิ่งที่ยากให้มันสนุกมี education ด้วยมี
ให้บันเทิงอืม
entertainment ด้วย แต่เราได้ไปเน้นเพราะ entertainment ก็สุดโต่งไปเลยว่าสนุกอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่าค่ะ
เฮฮาไปแต่ว่าผมว่าถ้ามีสาระบันเทิงด้วยมีเสียงเพลงมีสุนทรียะ มีดนตรีมีกวีมีศิลปะในการสื่อสาร
อืม ค่ะ
มนุษย์มันก็จะเหนือขึ้นมาของมันเหนือคือไม่ได้ดีกว่าคนอื่นหรือเด่นคนอื่นแต่ว่ามันก็จะเข้าถึงความสุข ที่มันละเอียดละเมียดละไมมากขึ้นไม่ได้ต้องตีหัวกันต้องด่ากันหรือว่าต้องเสพความรู้สึกแบบ ลามกอนาจาร มันเป็นเรื่องศิลปะ
อืมอ่าอะไรนะเป็น
เป็นอาร์ต
art โอเคโอเคได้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 พี่เอามายังไงคะศิลปะกับการทำงานเกี่ยวกับการศึกษาเงี้ยค่ะใช้อะไรเอ่ย
เป็นอาร์ต อันหนึ่งก็คือวิธีคิดการมุมมองหาความงามของสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเราของสิ่ง
อ่า เช่นเช่นเช่นยังไงอะคะ
อย่างคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหม
พูดจาดีสาธุ
ความงามความสวยงามของสิ่งที่เป็นธรรมชาติรอบตัวเรา การมองธรรมชาติด้วยมุมมองที่เป็นความงามอ่ะมันจะเกิดความสุขที่เรียบง่ายความสุขที่
ค่ะ
ความสบายใจมันจะเกิดขึ้นทันทีมันไม่ต้องแบบ
อืม
ผมก็ คือแปลกมากเลยอันนี้ไม่รู้คนอื่นเขาแปลกหรือตัวเราแปลกเขาจะมองเราแปลกแล้วเราก็มองเขาแปลกเหมือนกันคือว่า เวลาทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆมักจะชวนไปดื่ม
อ่าใช่ค่ะคนส่วนใหญ่
ไปเที่ยวกันไปนั่งฟังเพลงไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าเฮ้ยเราทำงานมาเหนื่อยแล้วเนี่ยมันก็น่าจะไปพักผ่อนหรือว่าไปเสพไปงานไปอยู่กับตัวเองไปอยู่กับโลกที่มันแบบเรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเขาบอกว่าไม่ได้เพราะเวลาผมไปเที่ยวผมเมื่อก่อนนี้ก็ไปเที่ยวไปดูเขาไปฟังเพลงเสียงดังๆกันบ้างไปคุยแบบตะโกนกันบ้าง
อ่าไปอยู่ในเทคในผับค่ะ
กินเหล้าเมาแล้วก็เมื่อก่อนมันไม่มีห้ามสูบบุหรี่มันก็สูบแล้วเราก็รู้สึก เราไม่มีความสุขเราทุกข์นะสิ่งนั้นแต่คนก็จะมองว่าเราแปลกแต่เราก็จะมองว่าเฮ้ยคุณเข้าใจความสุขถ้าเรามีทำงานเนี้ยแล้วเรามีความสุขกับทำงานเราไม่เราเหนื่อยกายนะแต่ใจเราไม่เหนื่อย
อืม ใช่ค่ะ
เราจะเหนื่อยความคิดว่าเราต้องคิดเยอะแต่ถึงที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
เราไม่เหนื่อยแบบทุกข์ท้อหรือว่าอยากจะต่อสู้ปฏิเสธไม่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาแล้วต้องทำงานรู้สึกแย่จังเลยนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าต้องทำงาน ดีจังวันนี้ได้ทำประโยชน์วันนี้ได้คิดอะไรใหม่ๆได้เปลี่ยนแปลงความคิดได้เข้าสู่วิถีชีวิตอะไรที่แบบเราชอบเราเห็นคำว่าประโยชน์และความสุขนั่นคือศิลปะครับ
อืมอย่างสมมติว่าการมานั่งอย่างเงี้ยคือการได้พูดนี่คือศิลปะของพี่
นี่คือศิลปะ นี่คือศิลปะนี่คือเรากำลังจัดวางกำลังเป็นอาร์ตมีดนตรีมีสวนมีดอกไม้
ค่ะ
มีสีสัน ถึงแม้เราจะคุยเรื่องสาระความรู้แต่จริงๆมันก็เป็นศิลปะคือศาสตร์กับศิลป์เนี่ยมันต้องผสมกัน แต่พอคนมันไปรวมกันเข้ามัน หรือไปแยกส่วนแบบชนิดสุดโต่งอะศาสตร์ก็ศาสตร์ต้องไม่มีศิลป์ศิลป์ต้องไม่มีศาสตร์เนี่ยมันก็เจ๊งหมดนะครับ
อืม ใช่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นเหมือนกับพาณิชย์ศิลป์
ใช่หรือไม่ก็มีศิลปะด้วยขายได้ด้วยแล้วก็มีศาสตร์มีหลักการมีวิชาการมีวิธีคิด
มีศิลปะได้ด้วย สามารถที่จะขายได้อ่า
ผมว่าหรือแม้แต่การ์ตูนเนี่ยผมเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนเนี่ยผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของการนำศาสตร์และศิลป์มาบูรณาการร่วมกัน เรื่องของเขาเนี่ยยาก
อย่างการอ่านการ์ตูนอ่า
แต่เขาสื่อสารอย่างมีศิลปะ
ค่ะ
ง่ายและก็สนุก เพราะฉะนั้นวิธีคิดที่มันซึมซับไปผ่านเนื้อหาสาระผ่านสื่อที่สร้างสรรค์เหล่านี้
ค่ะ
มันก็ทำให้เด็กๆอ่ะของเขาเป็นคนที่เติบโตกว่าเด็กคนอื่นแล้วก็เขาก็ใช้นี่เป็นอาวุธนะครับ นี่เป็นอาวุธนะไม่ใช่เคลี้ยงหัว
อาวุธทางปัญญา
ใช่ไม่เคลี้ยงหัวใครหรือว่าแต่เป็นการครอบงำทางวัฒนธรรมที่ญี่ปุ่นได้ถ่ายทอดไปยังประเทศอื่นๆทำไมเราต้องอ่านการ์ตูนต้องอ่านโดเรมอนแล้วเขาทำสำเร็จในระดับหนึ่ง
อ่า ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นี่คำถามก็คือว่าแล้วบ้านเราจะทำอะไรเพื่อให้มีแบบการต่อสู้ทางปัญญากับประเทศอื่นได้ไหมเพราะว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยเราถึงเป็น เป็นกึ่งกึ่งแบบ เวลามีใครมาแบบเคป๊อปกระแสเกาหลีอย่างเงี้ย
เราก็จะตามกันไปค่ะ
เราก็ fever ตามไปเราเป็นผู้ตามที่แสนดีมากเลยเราไม่เคยคิดว่าจะเป็นผู้นำ
อืม
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเนี่ยโลกตอนนี้ มันกำลังหลอมรวมกันอะหลอมละลายอะโลกตอนนี้ทางวัฒนธรรมนะ
ค่ะ
ถ้าคนไหนทนอยู่ไม่ได้เนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งก็จะถูกกลืนไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
อย่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยนะวางแผนหน่อยออกแบบมันหน่อยแล้วก็ดูแลให้ดีแล้วก็ลองช่วยเหลือคนอื่นด้วยปรากฏว่าความสุขของผมเนี่ยมันกลับเชื่อมโยงกับการ มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่น เวลาไปช่วยคนนู้นคนนี้แล้วรู้สึกมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกไอ้ความสุขที่เคยต้องไปนั่งดื่มนั่งเที่ยวนั่งกินต้องไปดิ้นรนมันก็เริ่มถอยห่างออกมา
อืม
จนรู้สึกแบบว่า เจอสิ่งที่ใช่แล้วล่ะ
อ
ก็เลยกลายเป็นผืมจนทุกวันนี้ว่าผมก็วิ่งดิ้นรนทำงานไปเป็นวิทยากรสอนนะผมจะทำงาน3เรื่อง
ม ค่ะ
3สอการศึกษา
การศึกษา
สื่อสารศาสนา
อืมสามสอนจริงๆค่ะ
3 สอเนี่ย การศึกษาผมก็มีโรงเรียนมีสอนมีอบรมมีบรรยายสื่อสารก็ทำงานด้านสื่อเผยแพร่เรื่องราวต่างๆให้คนได้รับรู้ศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องยึดเหนี่ยวเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างที่ผมบอกว่าผมมองชีวิต
ค่ะ
มองการชีวิตเป็นงานศิลปะ บางวันบางอารมณ์มันพาไป
อืม
มันก็ระบายสีออกมาตามอารมณ์เกินไปตามใจตัวเองเกินไปก็อาจจะเปรอะเปื้อนไปหมดเลอะเทอะไปหมด
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันแต่บางทีก็เสียใจทุกครั้งเวลามองตัวเองว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำไว้มันแบบ ไม่ค่อยถูกต้องนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคงจะได้รู้จักอีกมุมหนึ่งของพี่อี้แทนคุณจิตอิสระมากขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่อี้มากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็สุดท้ายขอบคุณมากครับที่ได้ให้โอกาสมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีความสุขมากครับที่ได้แบ่งปัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เพราะว่าก็อยากให้กำลังใจหนามเตยเพราะว่าเข้าใจว่า เริ่มต้นใหม่เนาะ
ใช่เพิ่งหัดคลานเองค่ะตอนนี้
ก็เดี๋ยวจะมีอะไรก็ถ้า ผมแล้วก็โรงเรียนหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่ช่วยได้ก็ยินดีนะครับช่วยให้แบบฝึกฝนช่วยให้แบบเรียนรู้เติบโตได้ก็ยินดีครับ
โอ้ยขอบคุณอีกครั้งขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีนะครับและสวัสดี